สวัสดีครับ ฤดูของเห็ดเราก็จะมาทำเมนูแกงเห็ดครับ
เกลือนิดหน่อย
ไปชมกันเลยครับ
ตะไคร้
ตามด้วยตะไคร้ หัวหอมพริก แล้วก็ตามด้วยเห็ดตับเต่าที่เราต้มไว้แล้ว ใส่ลงไปเลยครับ ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อย นะครับตามด้วยใบมะขามอ่อน ตัดรสชาติ
อืม
ชิมได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่ผักแมงลักลงไปเพิ่มความหอม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูแกงเห็ดตับเต่า